อ้าวแล้วครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่ช่อง Pukong Gaming นะครับ วันนี้เรามาเช็ครหัสกันหน่อยนะทุกคนคือว่าเอ้ยรหัสนี้มีปักธงอะนานและไม่ได้เข้าด้วยทุกคนคือวันนี้เราต้องมาเช็คของกันหน่อยเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้ก่อนเอาโหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับทุกคนของอย่างเยอะเลย อย่างเยอะกว่าเซิร์ฟไทยที่เราเล่นอีกนะทุกคน ดูดิของก็ถือว่า โอ้โห ไม่แพงนะทุกคนถือว่าแบบโอเคเลย พอๆกับไทยนะแต่อันนี้มันจะได้ของเยอะกว่าในไทย เท่านั้นเองจะแตกต่างตรงนี้นะทุกคน โอ้ดูดิทุกคนมีทั้งเสื้อแบบโอ้โหเสื้อ สวยๆทั้งนั้นนะทุกคนเขายังเปิดขาย ไม่เหมือนในไทยนะทุกคนคือแบบมีแล้วแบบจะไม่กลับมาขายอีกนะครับทุกคน ในนี้คือแบบมีครบทุกอย่าง สามารถใครใครที่ต้องการคือสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนนี่ ดูทุกคนคือแบบ โอ้โห เสื้อคือแบบยุคยุคไหนแล้วอะคือแบบยังขายอยู่อะทุกคนยังเก็บอยู่ ก็ขายถือว่าไม่แพงนะทุกคนดูครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้า คือแบบมีครบทุกอย่างนะทุกคนท่าทางก็มีนะทุกคนท่าทางคือแบบราคาเบาๆนะฮะทุกคน ประมาณห้าร้อยเพชรนะทุกคน ใครที่สนใจก็เออ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะเนี่ย โคตรคุ้มเลยทุกคนบอกเลย มีให้เช่าด้วยนะ ดูทุกคน มีให้เช่าด้วยแบบ โอ้โหถ้าเกิดว่าในไทยนี้คือแบบ เออ หายากนะ ในไทยคือยังไม่มีเลยนะ ที่แบบให้เช่าวันสองวันอย่างเงี้ยทุกคน คือ จี เอ็ม เขาไม่ให้อะนะ ดูทุกคนรถนี้ก็ยังเปิดขายอะทุกคน ไม่ได้มีแบบมีสุ่มเหมือนในไทยนะทุกคน คือแบบเปิดขายถาวรเลยมั้ง เออ แล้วดูทุกคน อันนี้ อันนี้ก็มีแบบในไทยก็มีนะทุกคน เออ ดูไอวอลคือแบบไอวอลเท่ๆทั้งนั้นเลยยังขายอะทุกคน นี่คริสตัลแร่คริสตัลเสื้อสวยๆกว่าไทยแบบเยอะจริงๆเลยทุกคนดูสิ โคตรสวยโคตร โอ้โหโคตรเวอร์เลยทุกคน ในไทยไม่มีขายนะเสื้อแบบนี้ทุกคน มีแต่ต้องเสียเพชรเป็นแบบเป็นพันหลักพันอะทุกคน คือถ้าจะได้เสื้อแบบนี้ แต่ในนี้อะเขาให้คริสตัลแลกนะฮะทุกคน คือเราจะได้แบบแทบทุกคนเลยก็ว่าได้อะถ้ามีคริสตัลก็คือแบบแลกได้เลยอะทุกคน อ่า และดูเขายังเปิดขายอีกด้วยนะ ตัวละครอ่ะสำหรับใครที่ไม่มีก็กดซื้อได้เลยนะทุกคน เออโอเคปะเดี๋ยวเรามาเช็คเสื้อของผมกันต่อนะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสื้อฉลามนะเสื้อฉลามหนาละ เออ ของเธอว่า เยอะ ไม่ไม่ถึงเยอะแบบเยอะมากหรอกแต่แบบเยอะพอสมควรนะ พอสมควรจริงๆแบบเออแต่ก็ดีนะทุกคนที่แบบ เออ มีทั้งคาบูกงคาบุกิอะทุกคน ดูแบบ โอ้โหเวอร์จริงๆแบบเสื้อก็แบบ เออ ดีอะทุกคน ดูสิ เสื้อโคตรเยอะเลย ไว้เรามาดูในหมวดหมู่ท่าทางกันต่อทุกคน นี่เลยท่าทางปักธงนะทุกคน โอ้โห ท่าทางก็มีเต็มช่องแล้วนะคือดีเลยปักธงมีขอปักธงอย่างเดียวก็พอแล้วทุกคน คือแบบจะได้ปักหัวเลย <laughs> โอเค นี่ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปลงเล่นกันเลยนะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคน มา โอเค มาอยู่ในเกมกันแล้วนะทุกคน เราลองเล่น สี่ วี สี่ กันก่อน ใช้ปืนพกคู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้เล่นออก ไม่รู้ว่าจะเล่นออกหรือเปล่าทุกคน คือแบบ นานมากแทบไม่ได้เล่นเลยอะทุกคน นานจริงๆ นานเวอร์ โคตรเวอร์เลย แต่วันนี้เราเป็นเกมที่แบบเราต้องดูว่า เออ ยังไงเกมจะออกมายังไง จะชนะหรือว่าจะแพ้นะทุกคน แต่ก็ไม่ซีเรียสนะทุกคน เอาไปดาวหนึ่งนะทุกคน อีกดาวหนึ่งนะ โอ้โห โคตรสุดเลยทุกคน คือแบบ อือหือ ว้าว โคตรว้าว เอาไปจัดหนึ่งศูนย์นะทุกคน นี่ เอ็กซ์หน่อย เออ โอเค มาในรอบสองนะทุกคน เราซื้อปืนอะไรดี ปืน ยู เอ็ม พี นะทุกคน เพราะว่าเราจะเข้าชาร์จอย่างเดียวนะทุกคน จังหวะนี้ เราจะต้องเล่นชาร์จนะทุกคน แอคอีก ปากธงใส่นะทุกคน โอ้โห โคตรเวอร์เลย โคตรเวอร์จริงๆเลย โคตรเวอร์ โคตรเวอร์ อ่ะ ไปต่อทุกคน เราจะเข้าชาร์จนะ ไม่รู้ว่าจะ down หรือไม่ อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะ อันนี้เห็นตัวด้านหน้าอยู่นะฮะ เราก็เปิดเลยนะฮะทุกคน เปิดโคตรเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ เดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะช่วย อ้า เพื่อนยิงดาวนะทุกคน นี่มันอยู่ในบ้านปัญญาอยู่นะทุกคน จังหวะนี้เราจะเข้าใส่เลยนะ เราจะเข้าใส่มันขึ้นบนบ้านแล้วทุกคน เพื่อนเข้าไปแล้ว เพื่อนเข้าไปแล้วจังหวะนี้ เก็บไปหมดอีกนะทุกคน โอ้โห เพื่อนเราก็ตึงพอนะทุกคน มาในเกมรอบสามนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอัพ โอเค นี่เดี๋ยวลองลองปืนซะหน่อยนะทุกคน ลองปืนลองมือด้วยนะฮะ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะทุกคน คือแบบ เล่นไปงั้นๆแหละ ไปต่อนะทุกคน โอเค นี่เห็นเห็นไหมเห็นศัตรูเข้ามาชาร์จแล้วนะทุกคน จังหวะนี้เราจะต้องปืนชาร์จนะฮะ เปิดเจ็บอยู่นะทุกคน สองตัว เอ้ย โอ้โห ดีที่เข้าหัวแล้วทุกคน ไม่งั้นเราไม่รอดแน่นอนนะฮะ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่นอนทุกคน เพราะว่ามันตัวหลายตัวเกินไป นี่เราเห็นตัวขึ้นบนใกล้ที่ดีดนี้นะทุกคน คือเราจะเข้าชาร์จเลยนะ เราจะเข้าชาร์จถือปืนชาร์จเข้าไว้ นี่ดาวหมดตีเลยทุกคน เก็บไป สามศูนย์เลยทุกคน โอ้โห โคตรโหดทุกคน สำหรับใครที่อยากเล่นด้วยก็สามารถกดคอมเมนต์ หรือว่าส่ง ยู ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะครับ แอดมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมทุกคนฝากติดตามด้วยนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน โอเค อันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับ จะพลิกเกมหรือว่ายังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ นี่เลย เรากำลังมานี่ เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้าเพื่อนยิงดาวแล้วตัวหนึ่งนะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าอีกสามตัวอยู่ไหนไม่รู้นะทุกคน นี่แต่ว่าเห็นตีนขึ้นมาแล้วนะ ฝั่งเพื่อน จังหวะนี้เราจะเข้าชาร์จเหมือนกัน โอ้โห เพื่อนเจ็บมากนะทุกคน เพื่อนเจ็บมากนะทุกคน นั่นไงเห็นแล้ว เราจะปาดใส่หัวเลย ไม่โดนหัวนะทุกคน ไม่โดน อันนี้เจ็บแล้วนิดนึง เจ็บแล้วนะทุกคน ดาวไปอีกสองตัวนะทุกคน ตอนนี้ยังเหลืออีกสองตัวนะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนทุกคน เรากำลังหาอยู่ ขึ้นตีนกับเพื่อน เพื่อนยิงแตกไปอีกหนึ่งนะ เหลือตัวสุดท้ายนะทุกคน เหลือตัวสุดท้ายนะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนเอ้ย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะทุกคน เอาละเพื่อนเจอแล้วเพื่อนเก็บไปหมดแล้วนะ ทำให้เกมนี้ได้บูย่าเลยนะครับ ปักธงไปหนึ่งทีนะครับทุกคน ก็ เพียงเท่านี้นะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะ โอ้โห ขึ้นโกไปแล้วนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ